ชี้จอรอดืนเนื้อจื้นมาแล้วจ้า มาส่งท้ายความเข้มข้นของละครเสาร์ห้าตอนจบ คืนวันพรุ่งนี้สักหน่อย ใครที่เคยดูแล้วก็จะรู้ว่าตอนจบต้องเสียน้ำตามากขนาดไหน หนูจื้นเคยร้องไห้ตาบวมมาแล้ว แต่ใครที่ยังไม่เคยดูมาเก็บความประทับใจไปพร้อมกันอีกครั้ง หนูจื้นได้จิณณ์ จิณณะเป็นตัวแทนแก๊งพระเอกและกานต์ ณัฐชาตัวแทนจากสาวๆแก๊งนางเอก มาการันตีกับแฟนๆเองเลย ว่าความสนุกในตอนจบเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยละจ้า
ครับผมก็ฝากตอนจบละครเรื่องเสาร์ห้าด้วยนะครับ รับรองครับว่ามีเซอร์ไพรส์สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูแน่นอนครับ คือเซอร์ไพรส์แน่ๆครับ รวมถึงพ่อหลองด้วยครับ คือยังมาแบบร่วมแสดงในในแบบละครเรื่องเสาร์ห้าด้วย แล้วก็มีพี่ๆรุ่นพี่ของนักแสดงช่องเจ็ดที่มาร่วมแสดงด้วย รับรองครับว่าสนุกเข้มข้นและอยากให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆครับ ฝากด้วยนะครับ ละครเสาร์ห้าครับ
พรุ่งนี้แล้วนะคะ ตอนจบสองทุ่มครึ่งทางช่อง Ch7HD ใครที่ชื่นชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ on air ไปนะคะ ฝากดู rerun ครั้งนี้ด้วยรับรองว่าสนุกเหมือนเดิม แล้วก็มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแล้วก็ทีมนักแสดงรวมไปถึงมาช่วยกันลุ้นว่าเรื่องราวมันจะจบยังไง จะมีใคร ตายหรือเปล่าใช่
คืนวันพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งดูเสาร์ห้าตอนจบพร้อมกันนะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามีสีสันความสนุกจากงานกาชาดปีนี้มาฝากกันค่ะ หนูจื้นกลับมาแล้ว ช่วงนี้จะพาไปดูสีสันความสนุกในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันหน่อยค่ะปีนี้นักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราก็ไปร่วมงานกันหลายคน ประจำบูธต่างๆ ทั้งช่วยขายของทั้งร้องเต้นเล่นเกม เรียกว่ามอบความสนุกกันให้สุดพลัง นำโดยมิกค์ ทองระย้า เจด้า ศรัณย่า แก้ม ญาณิศา วินนี่สิพัชรดา และอีกหลายคน ซึ่งใครที่อยากไปเดินชมช็อปช่วยกาชาดก็ไปกันได้ถึงวันจันทร์นี้เท่านั้น หนูจื้นขอบอก trick เล็กๆว่าเตรียมถุงผ้าไปด้วยนะจ๊ะ เพราะที่นี่เขาลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยค่ะ
ของรางวัลใหญ่เนี่ยออกทุกวันเราจะได้ยินเสียงดังแบบกริ๊งนั่นคือนั่นคือรางวัลใหญ่เสียงกริ๊งนี่คือรางวัลใหญ่ออกแล้วนะครับผมก็ใครที่มาเที่ยวงานกาชาดนะครับผมมีตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบแปด นะฮะธันวาคมนะครับผมก็มาที่บูธทอนะครับผมหรือว่ามาที่สมาคมแม่บ้านทหารอากาศนะครับผมมาทำบุญร่วมกันนะครับผมมาจับฉลากกันนะฮะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราก็จะมอบให้กับสภากาชาดไทยด้วยนะครับผมแล้วก็มาลุ้นรางวัลใหญ่ด้วยนะฮะ
ยินดีแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่ได้มาร่วมงานกาชาดครับ คนคึกคักแล้วก็มีกิจกรรมในหลาย ๆ บูธเยอะมาก ปีนี้เป็น หนึ่งร้อย ปีด้วย ก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะ
นอกจากจะช่วยเอ่อส่งเสริมการขายแล้วก็ได้มาทำบุญร่วมทำบุญกับเอ่อพี่ๆแต่ละกระทรวงแต่ละบูธค่ะ
ใช่ ก็คือร่วมทำร่วมทำบุญกับกาชาดผ่านบูธต่างๆ ผ่านหน่วยงานต่างๆ ซึ่งสนุกมาก แต่ละที่เขาก็จะมีแบบตักไข่ล้วงไข่
อ่า
มีเป็นเครื่องบินแบบว่า
มีบิงโกบิงโก
บิงโกก็มีแต่แล้วก็ต้องบอกว่ารางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่า
ก็ยังมีถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ ที่งานกาชาดรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะยังไงก็เชิญชวนทุกคนมาเยอะๆนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ